กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย
ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะใน EP นี้นะคะโอ้ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของดิฉันเนี่ยเป็นดารานักแสดงนะคะที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานจำได้ว่าดิฉันเนี่ยชมผลงานเธอมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะแล้วก็จนกระทั่งแบบเวลาผ่านไปเนี่ยเธอก็ยังคงอยู่ในวงการแสดงอยู่นะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะเธอก็ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะคะที่ดูแลคุณแม่นะคะแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมายเลยในโซเชียลมีเดียนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณจิรวดีอิศรางกูร ณ อยุธยาหรือว่าคุณอ้อยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณอ้อยเลยนะคะ
ได้ค่ะ
คุณอ้อยเนี่ยอยู่ในวงการแสดงมายาวนานมาก <laughs> ลากเสียงยาวคือยาวนานจริงๆภาพยนตร์ล่าสุดที่วันได้ชมฝีมือการแสดงคุณอ้อยก็คือสุริโยไทยกี่ปีแล้วนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้
20 ปีได้แล้วค่ะ
20 ปีดูเหมือนไม่นานเนอะแต่ว่า20
20 ปีได้แล้วค่ะ
ปีเลยใช่ไหมแต่ดูเหมือนไม่นานเลยเนอะคือยังอยู่ในความทรงจำ
ค่ะ ก็เขาเอากลับมาฉายซ้ำอยู่เรื่อยๆนะคะค่ะ
นะคะซึ่งภาพจำนะคะที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือคุณอ้อยนี่เป็นทหารอยู่ในวังใช่ไหมคะแล้วก็โอ้โหร่างกายแบบบึกบึนแข็งแรงมากเลย ต้องถามก่อนเลยว่าต้องเตรียมตัวร่างกายยังไงคะเวลาที่จะไปรับบทบาทเป็นนักแสดงแต่ละเรื่องนะคะอย่างทหารอย่างเงี้ยคุณอ้อยต้องเตรียมร่างกายยังไงบ้าง
สำหรับอ้อยเนี่ยนะคะท่านมุ้ยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องสมจริงอ้อยก็จะยกเวท
ค่ะ
ออกกำลังกายให้ฟิตอยู่เสมออะค่ะ
อ่า ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งธรรมดาเนี่ยอ้อยก็ยกเวทอยู่แล้วแล้วก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะว่าตัวอ้อยเองเนี่ยส่วนมากเนี่ยอ้อยก็เป็นจิตอาสานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานอยู่กรมอาสารักษาดินแดนนะคะกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ สภากาชาดโอ้เยอะหลายที่ค่ะคือจะออกหน่วยกับเขาเวลาไปแจกของไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะและสำหรับอ้อยเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีที่แบบเราไปไหนเจอคนรถชนรถคว่ำที่ไหนเราต้องลงไปช่วยเขาได้ คือมันเป็นที่ใจเราอะค่ะคือแบบอ้อยจะมองว่าถ้าสมมุติว่าเกิดทุกคนแบบขับผ่านผ่านกลัวว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเดี๋ยวจะเป็นคดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่อ้อยมองว่าในกรณีเนี้ยถ้าเกิดเป็นญาติของเราแหละและทุกคนคิดอย่างนี้ล่ะเพราะฉะนั้นอ้อยทำไม่ได้เห็นอ้อยก็ต้องลงไปช่วยเพราะฉะนั้นอ้อยก็ต้องยกเวทต้องออกกำลังกายต้องพร้อมอยู่เสมอแต่ช่วงโควิดเนี่ยค่ะคือไม่ออกไปไหนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ช่วยอะไรใครไม่ได้เลยเพราะว่าแม่แก่แล้วก็ต้องดูแลตรงนี้ค่ะแต่ก่อนหน้าเนี้ย
อืม ค่ะ
คือไม่ได้เลยเห็นเหตุการณ์ที่ไหนคือต้องลงไปช่วย
ค่ะ
ค่ะ
เราทำหน้าที่เป็นจิตอาสาแบบนี้มายาวนานแค่ไหนแล้วคะคุณอ้อย
ของอ้อยเหรอคะตั้งแต่อายุ 20กว่าค่ะ
ค่ะ โอ้ปัจจุบันคุณอ้อยอายุเท่าไหร่คะ
คือ 20 กว่าอ้อยก็ช่วยคือตอนนี้64ค่ะคืออ้อยช่วยคนแบบก็ช่วยอะค่ะเจอก็ช่วยที่ไหนแต่ว่าพอมาอยู่หน่วยงานจริงๆมาช่วยเหลือแบบในกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศหรือว่ากองปราบนี่ก็ตั้งแต่ปี30ได้มั้งคะ
ค่ะ โอ้ 30 กว่าปี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้นะคะตะกี้พูดถึงคุณแม่คุณแม่ก็คือคุณแม่มารศรีอิศรางกูรณอยุธยาเนาะที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ล่าสุดเนี้ยคุณอ้อยมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะคะที่พูดคุยกับคุณแม่ด้วยต้องให้เล่าให้ฟังเลยค่ะปีนี้เนี่ยคุณแม่อายุเท่าไหร่คะคุณอ้อย64คุณแม่เท่าไหร่ละคะ
ค่ะ 100ค่ะ
100 ปี พอดีเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วในคลิปวิดีโอเนี่ยที่แบบเป็นที่พูดถึงฮือฮาเนอะหลายคนดูแล้วแบบยิ้มมีความสุขก็คือแบบเป็นเหมือน dialogue เนาะที่คุณอ้อยเนี่ยคุยกับคุณแม่แล้วก็คุณแม่ก็พูดกับลูกสาวแบบเรียบร้อยน่ารักมากเลยเล่าให้ฟังนิดนึงในคลิปวิดีโอเนี่ยคุยกันยังไงคะแม่ลูก
ก็จะบอกแม่เขาแม่เขาชอบแบบนอนทานไงคะก็จะบอกแม่ขาแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะคือเราดุไงคะแต่ไม่ใช่ว่าแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะอ้อยไม่ชอบแบบนี้การที่พูดจากับแม่ไม่ดีไม่ได้ดุก็บอกแม่จ๋าแม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะถ้าเกิดมันติดคอแล้วแม่จะทำยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แม่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะแล้วห้ามทำแบบนี้อีกไอ้ประโยคนี้พูดบ่อยค่ะเพราะว่าเขานอนทานประจำค่ะตี
ค่ะ <chuckles>
3บางทีกรอบแกรบกรอบแกรบทานขนมนอนทานทองม้วนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นอนทานสบายใจบอกแม่จ๋าไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันติดคอนะแม่เขาเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ชอบลุกเดินเองคือเวลาเด็กเราจะมีคนดูแลแม่2คนกลางคืน1คนกลางวัน1คนเพราะคุณแม่เขาจะลุกอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวลุกลงใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าบางครั้งอ้อยนั่งทำงานอยู่
เออ ค่ะ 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 ค่ะ
<coughs> แล้วให้เด็กไปทานข้าว พอเขาเห็นเด็กไม่อยู่ปั๊บเขาลุกทันทีพอไม่มีคนอยู่ข้างตัวปั๊บลุกทันทีไม่เดินไปห้องน้ำก็เดินไปดูทีวีไม่ดูทีวีก็เดินมาล้างหน้าขอให้ได้เดิน
อืม ค่ะ
เพราะเขาเป็นคนที่แบบเขาชอบอิสระไม่ชอบให้ใครมาคอยจูงมาคอยอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกเขาไหวอยู่
<chuckles> เออ ค่ะ
แต่มันไม่ได้คือถ้าล้มไปเนี่ยมันอันตรายมากเพราะเขาก็ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะบางทีเขาลุกเนี่ยแม่หยุดค่ะแม่หยุดไม่ได้ยินต้องแม่หยุดค่ะก็ยังไม่ยอมหยุด
เออๆค่ะ <chuckles> เวลาเราเสียงดังคุยกับพ่อแม่เนี่ยจะเหมือนเราดุนะแต่จริงๆเราไม่ได้ดุนะคือท่านไม่ได้ยินจริงๆเราเลยต้องเสียงดังใช่ไหมคะว่าน่ะยังไม่เคยเจอคนที่อายุ100ปีแบบตัวจริงๆตัวเป็นๆเลยอะค่ะคุณอ้อยช่วยอธิบายหน่อยสำหรับผู้ที่อายุ100ปีแล้วเนี่ยเรียกว่าสภาพร่างกายของท่านจะเป็นยังไงการใช้ชีวิตของท่านจะเป็นยังไงอะคะ
เขาไม่ได้ยินค่ะ ค่ะ ของคุณแม่อ้อยเนี่ยค่ะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะเป็นคนชอบออกกำลังกายมาตั้งแต่สาวๆแล้วเป็นคนซนมาตั้งแต่สาวๆแล้วนะคะตั้งแต่เด็กๆก็ว่าได้และ
อย่างคุณแม่มารศรีแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกครั้งเนี่ยแม่เป็นคนที่แบบ กลางคืนจะไม่ค่อยนอนค่ะ
ค่ะ
เขานอนแบบเดี๋ยวเดียวแล้วเขาก็ตื่นละตี 3เนี่ยเกือบคอยจับเวลาเนี่ยส่วนมากจะตี 3จะยกขายกแข้งตีขาโอ้โห
ค่ะ
บางทีนั้นป้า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 เอาขาตีค่ะตีขาตีขากับที่นอนอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม คือเหมือนเป็นคนที่เคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลาเนาะ
เอาขายืดไปยืดมาแควกแควกแควกแล้วก็ทานข้าวบางทีก็ตี 1บางทีก็ตี 2 บางทีก็ตี 4
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ทานทั้งวันค่ะจะหลงอยู่2เรื่องคือเรื่องที่1 คือเรื่องทานอาหารและบอกว่ายังไม่ทานแต่เขาทานได้ทั้งวันบางที10กว่ามื้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ10กว่ามื้อเลยเหรอคะ
อาบน้ำยังไม่อาบ
โอ้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่น้อยนะ
โอ้
ทานเยอะด้วยนะคะ
ค่ะ
ทานแล้วชอบนอนเมื่อก่อนทานแล้วนอนแล้วก็จะหายใจไม่ออกแน่นแม่ไม่ไหวแล้วใหม่ๆแล้วก็พาไปหาหมอไปสแกนไปทีซีสแกนทำอะไรปรากฏสรุปคือ
เออ ค่ะ
ทานแล้วนอนกรดไหลย้อน
อ๋อ
คืออ้อยจะตรวจร่างกายแม่ทุก3 เดือนค่ะ
เอาคุณ ค่ะ
แต่ตั้งแต่โควิดนี่ไม่ได้ตรวจร่างกายเลยเพราะคุณหมอบอกว่าคนสูงอายุขนาดเนี้ยทุก3
ค่ะ อืมๆ
เดือนควรจะตรวจร่างกายครั้งหนึ่ง
ค่ะโอ้คุณอ้อยก็ดูแลคุณแม่แบบเรียกว่า
ค่ะ
ทุก step อย่างดีเนาะก็มีการตรวจสุขภาพร่างกายมีผู้ดูแลตลอดเวลาเนาะวันถามหน่อยตะกี้คุณอ้อยแตะๆไปนิดนึงว่าคืออาการหลงลืมและลืมกินข้าวลืมอาบน้ำลืมต่างๆเนี่ย แต่อย่างอื่นความจำอะไรท่านยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังดีอยู่นะคะ ได้หมดค่ะแต่ก็มีเหมือนกันค่ะบางทีก็จำอ้อยไม่ได้ว่าเออ
ก็
นี่หลานสาวฉัน
ค่ะ
บอกแม่จ๋าหนูเป็นใครคะเป็นอ้อยไงแล้วอ้อยเป็นใครคะเป็นหลานสาวบางทีก็เป็นลูกชายบางทีก็อะไรก็ไม่รู้
อืม อะฮะ <chuckles> เออ
จะเป็นอย่างนี้นะคะ
<chuckles> เราเลยเราเลยได้บทบาทใหม่ๆตลอดเวลาใช่ไหมเวลาอยู่กับคุณแม่อะไรเงี้ยเออ
ค่ะก็ให้เป็นอะไรก็เป็นจ้ะ <laughs>
<chuckles> คุณอ้อยมีพี่น้องกี่คนนะคะ
มีพี่น้องมีพี่เต่าอรสาพี่ชายก็พี่จิรศักดิ์ก็เสียไปแล้วค่ะ
ค่ะ
<coughs> ค่ะ
คุณอ้อยก็เลยรับหน้าที่ดูแลคุณแม่เป็นหลักเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างคุณอ้อยเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้สูงวัยเนาะ60กว่าๆแล้วก็ดูแลคุณแม่ซึ่งก็เป็น
ใช่ค่ะ 64 แล้วค่ะ
ซุปเปอร์สูงวัยอีกอายุ100ปีแล้วเนี่ยค่ะคือคุณอ้อยเองก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพคุณแม่ด้วยสุขภาพส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ของอ้อยเหรอคะอ้อยก็เป็นโรคกรดไหลย้อนเหมือนกันเพราะอ้อยทานข้าวไม่ตรงเวลาแล้วก็ช่วงเนี้ยคิดว่าสมองตัวเองน่าจะสมองเสื่อมนะคะเพราะอ้อยเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ
อืม อุ๊ยจริงเหรอคะ
จริงค่ะและสมัยวัยรุ่นเนี่ยทานยานอนหลับเยอะเพราะว่าเวลาถ่ายหนังถ่ายละครเนี่ยค่ะบางทีกลับบ้านมันไม่หลับก็ต้องกินยานอนหลับ
ค่ะ อืมๆ ก็ไม่เป็นเวลาเนาะค่ะ
และ ไม่เป็นเวลาค่ะช่วงนี้อ้อยบางทีอ้อยก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะวันนี้อ้อยไปทำอะไรมาบ้าง
ค่ะ อืมๆ
เอ๊ะเมื่อเช้าอ้อย ไปไหนมาเนี่ยคือสิ่งที่จำไม่ได้ก็ยังต้องปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ามันมีอาการอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นตามวัยของเราแต่เมื่อสมัยก่อนคุณอ้อยไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่มีหลงลืมไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
เริ่มรู้สึกว่าเราอะหลงลืมเมื่อช่วงอายุประมาณเท่าไรคะอืม
62อะค่ะ จะไปไหนเอ๊ะไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างคุณอ้อยยังโชคดีอย่างนะที่รู้ตัวว่าเฮ้ยเราเริ่มหลงแล้วเพราะว่ามันเจอหลายๆท่านเนี่ยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเราอะหลงแล้วหลงและลืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แม่สมองเสื่อมเลยนะหรอกเป็นเพราะแม่ทำหลายอย่างเกินไปในเวลาเดียวกันแล้วอ้อยเป็นคนทำอะไรเร็วนะคะ
ค่ะ <chuckles> แล้วลูกคุณอ้อยมีทักอย่างอื่นคุณอ้อยไหมนอกจากเรื่องหลงลืมแล้วมีทักอย่างอื่นไหมเรื่องสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยเอ้ยแม่ช่วงนี้แม่เป็นแบบนั้นแม่เป็นแบบนี้ มีไหมคะ
ไม่มีนะคะเพราะอ้อยก็ตรวจสุขภาพทุกปีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมแสดงว่าเป็นครอบครัวที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากๆเลยใช่ไหมคะอย่างของคุณแม่มารศรีอย่างเงี้ยค่ะคือนอกจากเรื่องของการหลงลืมกรดไหลย้อนบ้างซึ่งก็เป็นปัญหาตามวัยเนาะเรื่องอื่นๆในสุขภาพของท่านเนี่ย
ค่ะ
ในวันที่ท่านอายุ100ปีสุขภาพอื่นๆของท่านเป็นยังไงคะแขนขามีกำลังดีไหม
มีกำลังค่ะแต่สิ่งที่เขาเป็นคือชาไปหมดทั้งตัวชาไปหมดตื่นมาก็ชาไปหมดทั้งตัวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
อ้อยก็ปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าพี่อ้อยอายุขนาดเนี้ยเรื่องชาเนี่ยมันของปกติของคนแก่เลยนะ
อื
เนี่ยแต่ก็ให้ทานยาแก้ชาอยู่เหมือนกันนะคะ
ม ค่ะ
บางทีแต่
ท่าน
ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าคิดเองหรือเปล่าเพราะบางทีเขาบอกเนี่ยเขาชาเขาไม่มีแรงเขาไม่ไหวแล้ววันนี้เขาแย่แล้วแต่พอปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนโทรมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวช่องนี้เขาจะมีแม่ออกนะให้มาดูนะ ก็บอกแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ออกทีวีนะจ๊ะมาดูกัน
<chuckles> ค่ะค่ะ
พอมาดูปั๊บลืมทุกอย่างค่ะไม่ชาเลยนี่ไงฉันเองฉันออกทีวีโอ้ยคนมันไม่ลืม
<laughs> พลังมาพลังมาทันที <chuckles>
หายค่ะ หายได้ทันทีค่ะ
เออ ค่ะเออก็น่ารักเนาะนะคะนั่นก็เป็นความน่ารักของท่านแบบที่โอ้โฮท่านก็
<chuckles>
ตั้ง100ปีแล้วอะแต่ท่านยังมีพลังมีความจำมีความสุขกับชีวิตแล้วก็จำบทบาทผลงานการแสดงของตัวเองได้อยู่มันเป็นความ
ไม่ได้ค่ะ
เหรอคะจำไม่ได้เหรอคะ
เล่นอะไรไปแล้วบ้างจำไม่ได้เรื่องอะไรจำไม่ได้แต่เล่นได้ทุกบทบาทถามว่าเล่นละครอยู่ได้ไหมได้ทำได้สบายมาก
<chuckles> ค่ะ อย่างเวลาถ้าสมมติว่ามีละครหรือว่ามีงานแสดงอะไรของคุณแม่มารศรีเนาะแล้วคุณอ้อยเนี่ยไปชี้ชวนให้ดูว่านี่ไงแม่นี่ไงที่แม่เล่นละครเล่นหนังออกทีวีอยู่
ค่ะ
อาการของท่านเป็นยังไงบ้างคะเวลาที่เห็นผลงานการแสดงตัวเองในจอ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาว่าแล้วเขาก็ดูหน้าเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้ฉันเหี่ยวขนาดนี้เมื่อก่อนฉันไม่เหี่ยวขนาดนี้เลยดูสิหน้าเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยค่ะ
<chuckles> เขาจำได้ใช่ไหมคุณแม่จำได้ใช่ไหมว่าเนี่ยหนังเรื่องนี้เล่น
จำได้ค่ะ
ตัวฉันเล่นเป็นนู่นเป็นนี่
เขาดูแล้วเขาก็จำได้ค่ะถ้าได้ดูแล้วเขาจำได้ค่ะ
ค่ะ อืมอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณแม่มารศรีเนี่ยสุขภาพยังคงถือโดยรวมถือว่าดีอยู่แล้วก็อายุยืนยาวเป็น100ปีได้อะค่ะ
ปัจจัยหนึ่งคือออกกำลังกายสองคือเราดูแลเรื่องอาหารการกินให้ครบทุกหมวดหมู่คือคุณแม่เนี่ยเดี๋ยวนี้พอแก่เนี่ยเขาใส่ฟันปลอมใช่ไหมคะเขาก็จะเคี้ยวอาหารแบบประเภท
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
หมูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บางทีเขาชอบทานคำใหญ่ไงคะแม่อ้อยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เพราะว่าอยู่กองถ่ายคนที่เป็นนักแสดงสมัยก่อนเนี่ยส่วนมากจะรีบทานแล้วก็รีบทาน
ต้องรีบ ใช่ใช่
ค่ะเขาก็เลยติดก็เลยทานคำใหญ่จนบัดนี้ก็ต้องคอยว่าแม่จ๋าแม่ต้องทานคำเล็กๆนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อ้อยต้องแล่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นอะไรแล่ให้แบบบางที่สุดแล้วก็แบบ
ค่ะ
ต้องให้แบบคอยคุมไม่ให้ทานคำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนผักก็ไม่ค่อยยอมทานเท่าไหร่อ้อยก็เลยต้องใช้วิธีว่าตกเย็นเนี่ยก็เอาผักที่มีประโยชน์ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ดื่มพร้อมกันให้แม่ถ้วยเล็กๆหนึ่งถ้วยอ้อยถ้วยใหญ่ๆหนึ่งถ้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะตอนเช้าก็จะเป็นข้าวต้มฟักทองเผือกแครอทต้มกับข้าวต้มให้ทานกับปลาพยายามให้ทานปลาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะจะครบหมด
ค่ะ ค่ะคุณอ้อยคะพวกเราเนี่ยเป็นแก๊งน้ำผักปั่นเหมือนกันเลยนะคะ <chuckles> มันก็ทำน้ำผักปั่นกินนะคือมันดีนะมันดีแล้วก็มันก็ดีกับวัยเราด้วยใช่ไหมคะทำให้เราได้กินผักได้มากขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ ค่ะ ใช่ ใส่ไปค่ะมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่เข้าไปค่ะให้มีประโยชน์
ของคุณอ้อยทำน้ำผักปั่นยังไงบ้างคะที่เวลาทำน้ำผักปั่นกิน
อ้อยก็ล้างผักให้สะอาดแล้วก็ใส่ไปในเครื่องปั่นแล้วก็ใส่น้ำแค่นั้นแหละค่ะอ้อยทานง่าย
ค่ะ ไม่ปรุงรสไม่อะไรเลยเหรอคะ
ๆไม่ปรุงค่ะ
ปรุงไหมอุ้ยจริงเหรอฮะอันนี้แอดของมันยังแบบมีใส่มีใส่แอบใส่กล้วยน้ำว้าใส่น้ำผึ้งนอนมะนาวอะไรบ้างเลยแบบ
ไม่ปรุงเลยค่ะ อ๋อไม่เลยค่ะ
รสขมจริงเหรอคุณอ้อยกินผักปั่นแบบสดๆเลยเหรอคะโอ้โหโหดมากไม่กล้าลอง
เพราะมันมีแครอทด้วยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
มีแครอทมีมะเขือเทศมีผักใบเขียวที่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระเจี๊ยบบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืมอย่างในคลิปวิดีโอที่คุณอ้อยเผยแพร่ลงโซเชียลเนาะที่ได้คุยกับคุณแม่มารศรีเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สิ่งที่ผู้ที่ได้ชมแล้วก็ประทับใจก็ส่วนใหญ่ก็ จะมี feedback กลับมาว่ายังไงบ้างอะคะ
ว่าน่ารักดีค่ะ
อ่าฮะ
เออชอบจังเลยบางคนก็บอกอยากให้ลงคลิปบ่อยๆนะเพราะว่าบางทีมีคลิปเต้นลงเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแม่เขาชอบเต้นรำบางวันที่แข็งแรง
<chuckles> คุณอ้อยก็เวลาแม่เขาเต้นเวลาเขาเต้นรำเนี่ยคุณอ้อยก็เล่นกับคุณแม่ด้วยไหมคะ
เล่นค่ะส่วนมากแม่เขาชอบลีลาศเขาจะเป็นคนสอนอ้อยนี่จังหวะนี้นะหนึ่งสองสามชิดหนึ่งสองสามชิดอะไรลักษณะเนี้ยค่ะสาวแม่เขาเป็นแชมป์ลีลาศไงคะ
อืม อืมอืม อ๋อค่ะ
อ้อยก็บอกอ้อยลีลาศไม่ได้อ้อยเหนื่อยถ้าเต้นแบบสมัยใหม่แบบที่มันง่ายๆอ้อยทำได้
อ่า
ก็เต้นกันง่ายๆอะค่ะ
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าคือต่อให้คุณแม่เนี่ยอายุเป็นร้อยปีแล้วอะแต่ว่าไอ้ทักษะการเป็นนักลีลาศอะไรก็ยังอยู่หมดเลยใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะเขาสอนเราได้อะค่ะว่ามันต้องเต้นอย่างนี้แต่
ค่ะ เออ อันนี้น่าสนใจนะว่าคืออะไรก็ตามที่มันอยู่ในเนื้อในตัวเราอะไรเงี้ยเนาะต่อให้เราอายุมากแล้วมันก็ยังอยู่อะทักษะพวกนี้เนาะคุณอ้อยเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออ ก็เลยมีเสียงเรียกร้องว่าอยากจะให้แบบมีคลิปออกมาบ่อยๆใช่ไหมคะแล้วตัวคุณอ้อยเองแล้วตัวคุณอ้อยเองจะแบบจะถ่ายคลิป
ใช่ค่ะ
แชร์บ่อยๆไหม
อยู่ที่ว่าวันไหนเนี่ยค่ะวันไหนเขาไหวแล้วก็อ่ะถ้าเขาชวนบางทีก็แบบเด็กเป็นคนถ่ายค่ะเพราะไม่ค่อยได้ถ่ายเด็กเขาถ่ายบางทีอ้อยก็นั่งนั่งอย่างเงี้ยเด็กเขาก็ถ่ายเขาชอบถ่ายแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่เขาที่พม่า
ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะถ่ายเรื่อยเลยเพราะเขารักแม่ค่ะ บางทีก็มีคลิปนั่งนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็บอกว่า
อืม ค่ะ
อืมไม่เต้นรำเหรออ้อยนั่งทำงานอยู่เขาบอกไม่เต้นรำเหรออ่ะจะเต้นเหรอจ๊ะอ่ะเต้นก็เต้นจ้ะ
ค่ะก็เลยเล่นด้วยกันเลย
ค่ะ แล้วบางทีก็ไม่ใช่อ้อยเลยบางทีก็เด็กเองค่ะเด็กเขาก็เต้นแล้วเขาก็ร้องกับแม่นั่นแหละเวลาอ้อยไม่ว่างก็จะเป็นเด็กนี่แหละค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืมอุ๊ยคุณอ้อยพูดถึงคนที่ดูแลแม่ก็คือเด็กที่บ้านใช่ไหมคะเด็กที่ดูแลแม่เนี่ยเขาก็มีความผูกพันแล้วก็เข้ากันได้ดีกับคุณแม่มารศรีเนี่ยอันนี้มันถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งเลยนะคุณอ้อยนะเพราะว่าการที่
เป็นโชคดีของอ้อยมากๆค่ะ
จะหาคนมาดูแลพ่อแม่เราที่อายุมากเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะใช่ไหมคะ
เด็กคนนี้เขาอยู่กับอ้อยมา10 กว่าปีแล้วค่ะนะคะแล้วปรากฏว่าตอนนั้นแม่ไม่ได้อยู่บ้านอ้อยเขาก็
อืมอืม ค่ะ
อยู่ที่บ้านอ้อยนี่แหละปรากฏตอนแม่ย้ายมาอยู่กับอ้อยเนี่ยอ้อยก็จ้างพยาบาล
อืม
จ้างแบบที่เขาแบบเลี้ยงคนแก่มาดูแลก็อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งออกอาทิตย์หนึ่งออกเขาบอกไม่ไหวค่ะคุณยายไม่นอนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> คุณยายไม่นอนเลย
ไม่ไหวค่ะ คุณยายไม่นอนเลยเด็กเขาเลยบอกพี่อ้อยไม่ต้องจ้างใครแล้วเดี๋ยวหนูดูเอง
<laughs> อืมอืม
ค่ะ ก็เลยให้เขาดูเขาก็ดูได้ประมาณกับอ้อยเนี่ยนะคะช่วยกันดูประมาณสัก2
ค่ะ
เดือนเข้าโรงพยาบาลทั้งคู่ เพราะไม่ได้นอนเพราะอ้อยเองอ้อยกลางวันอ้อยทำงานไงคะก็ไม่ได้นอนกลางวันก็ทำงานส่วนเด็กกลางคืน
อ้าวเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
<coughs> ดูด้วยกลางวันดูด้วยน็อกค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะโอ้แสดงว่าคุณแม่มารศรีนี่แบบพลังเยอะพลังเยอะมากค่ะ
ตอนแรกให้เด็กคน คือญาติเขาเนี่ยค่ะ ใช่ ให้ญาติน้องเขามาดูกลางคืนเนี่ยค่ะดูได้2 วันบอกไม่ไหวค่ะ
ค่ะ เออเฮ้ยอันนี้แสดงว่าเป็นเพราะว่าความที่คุณแม่มารศรีเนี่ยเขาเป็นนักลีลาศไหมคือการเต้นรำนี่ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากเลยนะ
เพราะว่าเป็นไปได้
อืม เนาะการที่เราออกกำลังกายเราดูแลสุขภาพเราเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีผลกับตอนที่เราอายุมากๆจริงๆนะคะคุณอ้อย
ค่ะใช่ค่ะตอนนี้อ้อยกำลังให้เขาออกกำลังกายเข่าอยู่เพราะว่าเข่าเนี่ยช่วงหลังๆเขาก็เดินไม่ค่อยไหว
เออ ค่ะ อืมอืม
แต่อยากจะเต้นรำก็ให้เขาออกกำลังกายเข่านะเพราะว่าแขนเขินออกกำลังกายนี่เขา
ค่ะ
แข็งแรงมากค่ะแขนเขาอะ
ค่ะค่ะอุ๊ยถ้าอย่างงั้นต้องให้คุณอ้อยฝากแล้วเพราะว่าวันเนี่ยจะเจอเยอะมากเลยบางทีผู้สูงอายุอะลูกหลานพยายามเหมือนคะยั้นคะยอให้แบบออกกำลังกายบ้างเคลื่อนไหวร่างกายบ้างแต่ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยเลยที่แบบท่านเหมือน ไม่อยากออกเรี่ยวออกแรงไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อยอยากจะบอกว่าทำด้วยกันค่ะร่วมทำด้วยกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นไม้บ้างทำกิจกรรมร่วมกันตำส้มตำตำน้ำพริกร่วมกันให้เขามีโอกาสได้ออกกำลังกายแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ยกแขนยกขาต้องหาวิธี
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
หลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางทีให้เขายกน้ำหนักเนี่ยก็เอาขวดน้ำมาให้เขายก
ค่ะค่ะ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยยกน้ำหนักอ้อยก็เอาขวดเล็กให้เขายกเขาบอกโอ๊ยฉันไม่ยกหรอกเบาขนาดนี้
ค่ะ
จะเอาขวดใหญ่ยกก็ให้เขายก
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันต้องหลอกล่อแล้วอ้อยก็อยากจะฝากจริงๆนะอ้อยเป็นคนที่
เออ เออ
รับไม่ได้กับการที่บางคนพูดกับคุณพ่อคุณแม่ไม่เพราะอ่ะ
ค่ะค่ะ
เรา ต้องมองนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเขาดูแลเราขนาดไหนเขาเหนื่อยขนาดไหนเลี้ยงเรามาขนาดไหนพอเขาแก่แล้วเนี่ยคือเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเนี่ยต้องพูดกับเขาดีๆเพราะถ้าพูดกับเขาไม่ดีเขาก็เสียใจดูแลเรามาขนาดนี้พอแก่ตัวก็มาพูดจากับเขาไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ้อยเป็นคนรุ่นเก่าอะเราต้องแบบตอบแทนบุญคุณให้ดีที่สุด
เออ
ต้องพูดจากับเขาที่สุดบั้นปลายชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้เขามีความบั้นปลายบ้างเพราะเขาเหนื่อยมากับเราเยอะแล้ว
เออ ค่ะ แล้วเวลาที่แม่ลูกคุยกันแม่ลูกคุยกันแบบสุภาพนะคะแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่คุณอ้อยโชว์ในคลิปอะเนาะก็คือแบบพูดคะขาพูดจาสุภาพทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายแม่ฝ่ายลูกแล้วเนี่ยคือมันมีความรู้สึกมันมีความสุขยังไงในการที่แบบเราคุยกันด้วยภาษาสุภาพแล้วก็เป็นภาษาความรักแบบนี้กันนะคะ
คือมันเป็นตั้งแต่เด็กมาแล้วไงคะ
อืม
ในชีวิตอ้อยจำได้เลยอ้อยไม่เคยเถียงแม่เลย มันไม่ดีอ่ะสำหรับความรู้สึกอ้อยนะคะอ้อยไม่เคยเถียง
ค่ะ
คือเขาจะอะไรยังไงเขาผิดก็อ่ะจ้ะเอาจ้ะเอาจ้ะเอาจ้ะจ้ะ
คือมันก็กลายเป็นไม่มีถูกไม่มีผิดเลยใช่ไหมเพราะว่าก็ให้แม่ถูกไปเลยเออก็ไม่ต้องมีใครถูกผิด
ใช่ค่ะ เอาจ้ะเอาจ้ะ จะเถียงทำไมอ่ะเถียงไม่มีประโยชน์
เออก็เลยกลายเป็นบรรยากาศของความสุขร่วมกันเนาะระหว่างคุณอ้อยกับคุณแม่ที่แม้ว่าคือจะเป็น ผู้ดูแลหรือว่าผู้ที่ถูกดูแลเนาะคุณอ้อยกับคุณแม่ก็อายุมากด้วยกันทั้งคู่เนาะแต่ว่าเราก็ดูแลกันไปประคับประคองกันไปใช่ไหมคะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นคนรุ่นเก่าค่ะ
อืมอืม
สมัยอ้อยเนี่ยผู้ชายเนี่ยนะเขาจะพูดกับคุณพ่อคุณแม่คะขาอ้อยมีความรู้สึกมันความสุขจังเลยอ่ะเวลาผู้ชายพูดคะขาเวลาพูดสุภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันฟังแล้วมันลื่นหูแล้วมันมีความสุขนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอะไรก็ตามถ้าเราพูดกันรุนแรงเนี่ยมันก็จะมีแต่ความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ อืม อืมอืม
ซึ่งครอบครัวอ้อยจะไม่เอาอย่างนั้นเลยเราจะพูดกันให้
ค่ะ
ดีที่สุดสุภาพที่สุด ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกันแล้วก็เดินห่างกันไปซะเงียบซะจบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันมันจะทำให้ครอบครัวมีความสุข
ค่ะ
ค่ะ
อาว่าชอบประโยคนี้จังถ้าเรายิ่งพูดกันรุนแรงเนี่ยมันก็จะยิ่งมีแต่เรื่องรุนแรงเนาะเข้ามาสู่ในครอบครัวเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อยากจะฝากบอกเด็กวัยรุ่นนะคะนะขออนุญาตนิดนึงเถอะบางทีเห็นโอ้ยสวยหล่อบางทีเอ้ยน่าเอามาเล่นละครเนาะพูดจากันกูมึงเป็นแฟนกันน่ะถ้าเราเริ่มจากนี้แล้วเนี่ยอีกหน่อยพอเป็นแฟนกันจริงๆอยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ อืม
การพูดอย่างเงี้ยมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นการที่เราจะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลกันดีๆเนี่ยมันจะไม่มีมันจะมีแต่ความรุนแรงแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้น
อืม
ก็เลยอยากให้พูดจากันเพราะเธอ
โอ้โฮ จริงๆการพูดกันเนี่ยมันเป็นเหมือน พื้นฐานของการสื่อสารเลยเนาะสื่อสารเอาความรู้สึกข้างในออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาได้รับรู้ใช่ไหมคะถ้าเราพูดออกมาด้วยถ้อยคำที่เพราะรื่นหูเนี่ยมันก็เหมือนเราก็สื่อสารความรู้สึกดีๆออกมาให้กับคนฟังใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ บางทีคนสมัยนี้เขาจะบอกว่ามันเป็นเพื่อนกันมากกว่าต่อให้เป็นเพื่อนอะไรก็ตามก็ต้องพูดกันเพราะกับอ้อยกับเพื่อนอ้อยก็ต้องพูดเพราะ
เออ อา โอ้น่ารักจังเลยค่ะก็รอนะคะรอที่จะมีคลิปต่อๆไป ให้เราได้บอกว่าสัมผัสความสุขระหว่างแม่ลูกนะคะระหว่างคุณอ้อยกับคุณแม่มารศรีนะคะคุณอ้อยมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายในสมองใสใจสบายพอดแคสต์
ค่ะ ได้
EP นี้ไหมคะเรื่องของการดูแลคุณแม่ที่อายุมากอะค่ะ
ค่ะต้องคนดูแลผู้ใหญ่เนี่ยต้องใจเย็นค่ะโทษโกรธนึกซะว่าเวลาเราเด็กเขาดูแลเราดีเพราะฉะนั้นตอนนี้บั้นปลายชีวิตเขาแล้วทำให้เขามีความสุขที่สุดพอเห็นเขายิ้มเขามีความสุขนั่นแหละคือความสุขของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะก็ EP นี้ค่ะคุณผู้ฟังเราได้อยู่กับคุณจิรวดี
ค่ะ
อิศรางกูร ณ อยุธยานะคะหรือว่าขออนุญาตเรียกพี่อ้อยนะคะช่วยแบ่งปันประสบการณ์เนาะแล้วก็เรื่องราวที่ดูแลคุณแม่มารศรีนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ท่านก็อายุ100ปีแต่ยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณที่มาแบ่งปันกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะ
สมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจโดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตามและส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ